น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ สั้นๆก่อนนอน พระคาถานี้ปัดเป่าสิ่งไม่ดี หลับสบาย ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ การสวดมนต์ท่องคาถาก่อนนอนนั้นดี และถือว่าเป็นเรื่องที่แทบทุกคนนั้นทำเป็นชีวิตประจำวันกันอยู่แล้ว และนับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะช่วยให้เรามีสมาธิ จิตใจสงบ และนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต วันนี้จึงขอนำเสนอคาถาปัดที่นอนสำหรับท่านที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นสวดอย่างไร ลองท่องตามนี้ดูนะคะ จะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดี ฝันร้าย ตื่นเช้ามาจะได้สดชื่น สดใส บางท่านถือว่าฮวงจุ้ยให้ความสำคัญกับเตียงนอนมาก หากสะสมพลังร้าย จะทำให้มีเคราะห์ เจ็บป่วย ถ้าที่นอนดีจะช่วยเสริมพลังชีวิต นอนหลับพักผ่อนดี หน้าตาผ่องใส โง่เฮงก็จะดีไปด้วยค่ะ ในสมัยก่อนจะมีวิธีนอนหลับอย่างมีสติ หายใจออกยาว หายใจเข้ายาว ยุบหนอ พองหนอ ทำอย่างสบาย อย่างเคร่งครัด อุปทานยึดมั่น เมื่อจิตวูบลงสู่ภวังค์ จิตดิ่งลงไป ไม่สัมผัสภายนอก พลิกกายกี่ครั้งรู้หมด ตื่นตอนไหนก็รู้หมด คนโบราณท่านเรียกว่าจับหลับ สำหรับคาถาปัดที่นอนนั้น ใช้ปัดผ้าปูที่นอนก่อนนอน ให้กล่าวสามหน ดังนี้ โอม พระพุทธังปัด พระธรรมังปัด พระสังฆังปัด ปัดเครื่องร้อยรัดให้หมดสิ้นไป โอม พระพุทธังปัด พระธรรมังปัด พระสังฆังปัด ปัดเครื่องร้อยรัดให้หมดสิ้นไป โอม พระพุทธังปัด พระธรรมังปัด พระสังฆังปัด ปัดเครื่องร้อยรัดให้หมดสิ้นไป เมื่อจะปูที่นอน ก่อนนอน ให้ปัดที่นอน พร้อมกล่าวคาถานี้สามจบ เมื่อล้มตัวลงนอน หัวถึงหมอน ให้ลืมความกังวล ความทุกข์ ความอาลัยอาวรณ์ ความอยากใดๆ ความพยาบาท ความระแวงสงสัย ความหม่นหมองข้องใจ ความหดหู่ซึมเศร้า ปัดออกไปจากใจให้หมด จะนอนหลับฝันดี มีนิมิต ตื่นมาสดชื่นแจ่มใส ปัญญาจะเกิดดีนักแล การสวดมนต์ก่อนนอนจะช่วยให้จิตใจของเราสงบ เราจะได้รับการผ่อนคลายความเครียด จากการที่เราใช้ธรรมะเข้ามาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เราจะได้มีเวลาทบทวนเรื่องราวระหว่างวัน ว่าเราทำผิดพลาดอะไรไปบ้าง และจะหาทางออกได้อย่างไร สติมาปัญญาก็เกิด แล้วเราจะรู้สึกสบายใจ โล่งใจ เพราะเราหาทางแก้ไขปัญหาที่ชวนปวดหัวได้แล้ว จะส่งผลให้เราสบายใจ นอนหลับอย่างมีความสุข ตื่นเช้ามาก็รู้สึกไม่กังวล การท่องบทสวดมนต์ก่อนนอนจะช่วยให้เรามีสมาธิ จิตใจสงบผ่องใส อีกทั้งยังเป็นการแผ่ส่วนกุศล ส่วนบุญที่เราได้ทำมาในแต่ละวันให้กับเพื่อนมนุษย์ หรือว่าสรรพสัตว์ต่างๆ บนโลกใบนี้ เมื่อเรามีสมาธิ จิตใจเย็นลง จะทำให้เรานอนหลับสบาย ตื่นเช้ามาก็จะรู้สึกสดใส พร้อมที่จะสู้ไปกับงาน หรือการเรียนได้อย่างมีความสุข ในบทสวดมนต์นั้น ไม่ว่าจะเป็นบทสวดใดก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่มีอานุภาพในตัวเองอยู่มากมาย อีกทั้งยังแฝงไปด้วยข้อคิดดีๆ ที่จะเป็นหลักนำทางให้เราดำเนินชีวิตในทุกๆวันไปได้อย่างราบรื่นค่ะ ฉะนั้นการสวดมนต์ก่อนนอนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ยิ่งถ้าเราได้ปฏิบัติทุกวันก็จะส่งผลที่ดีในเรื่องของสมาธิ ปัญญา ทำให้ใจของเราสามารถพิจารณาเรื่องราวต่างๆได้อย่างละเอียด รอบคอบ และใจเย็นมากขึ้นค่ะ ดังโอวาทธรรมของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระราชพรหมยาน วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ท่านได้ให้โอวาทเกี่ยวกับการภาวนาไว้ว่า คำว่าสมาธิแม้จะเล็กน้อยก็ตาม ถ้าทำทุกวัน อารมณ์จิตจะชินหนักๆ ให้สังเกตว่าเวลานี้เราเคยเจริญสมาธิ จะนั่งก็ได้ จะนอนก็ได้ ตามชอบใจ บางคนนั่งไม่ถนัดก็นอน นอนก็เอาจิตรู้ลมหายใจเข้าออก รู้คำภาวนา ถ้าทำอย่างนี้จนชิน ถึงเวลาไม่ได้ทำก็เกิดความรำคาญ ก็แสดงว่าสมาธิที่บรรดาท่านพุทธบริษัททำนั้นเกิดเป็นฌานแล้ว คือมีจิตการทรงตัว คำว่าฌานนี่ก็อารมณ์ชิน จิตมีการทรงตัวนั่นเอง ถ้าถึงเวลานั้นมันจะต้องทรงตัวของมัน เพราะหยุดจากกิเลส หยุดจากอารมณ์รักจากกิเลส ในเมื่อเกิดอารมณ์ชินแบบนั้นขึ้นมา ถ้าเวลาเราจะตาย ถึงแม้อารมณ์อย่างนั้นจะไม่ถึงก็ตาม แต่ทุกคนทำทุกวัน นอนไปก็นึกภาวนา นึกถึงลมหายใจเข้าออก ภาวนาว่าพุทโธก็ได้ อะไรก็ได้ ให้มันชินเป็นปกติทุกวัน จะใช้เวลามากหรือน้อยไม่สำคัญ นาที สองนาที สามนาที ก็ได้ตามสบาย ถ้าถึงอย่างนี้ จิตจะมีอารมณ์ชินก่อนตาย บรรดาท่านพุทธบริษัท บุญทั้งหลายทั้งหมดจะเข้ารวมตัว จะหาทางสกัดบาปอกุศลให้พ้นไป จากกำลังใจของเรา เมื่อบุญเข้าครอบงำ ถ้าจิตออกจากร่างกายเวลานั้น ก็ต้องไปสวรรค์เป็นอย่างน้อย นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ